สวัสดีครับท่านผู้ชม รถไฟไทย พบกันอีกแล้วนะครับ เก้านาฬิกายี่สิบหกนาที เราอยู่กันที่อำเภองาว Over part สิบเก้านะครับท่านผู้ชม Over part สิบเก้าอำเภองาวลำปางบ้าน อะไรสักอย่างนะครับ ไกลนั่นก็เป็นสถานีอำเภองาวนะครับ เรามาลำปางกันละ ครับก็เก็บ คลิปให้ท่านผู้ชมได้ชม งานยัง ไม่ได้เสร็จนะครับ คงจะเช็คกันไม่ได้ นะครับก็พาท่านผู้ชมชมวิวนะครับ นี่ครับ Over part สิบเก้า ช่วงนี้เป็น ทางข้ามนะครับท่านผู้ชม นี่ครับพามา ห่าง จากสถานีงาว สักสองกิโล กว่า เดินดินไกลๆโน่นนะครับเป็นสถานีอำเภองาวนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็เก็บภาพไปนะครับงานคงไม่ได้เช็คก็ พาท่านผู้ชมมาชมวิว อำเภองาวลำปาง นะครับตีมาห้าสิบ ห้าสิบกิโล ครับแนวรถไฟก็ไปพะเยานะครับ ส่วนนั้นต้องแก้ไขนะครับท่านผู้ชมก็จะมีหน่วย แก้ไขนะครับ มีหน่วยสวิต นี่แหละหน้าฝนท่านผู้ชมนะครับ มันก็จมไปละ ครับจมไปละ ก็ น่าจะเอาดินออก แมคโคร นี่ครับบรรยากาศเช้าๆนะครับ เก้าโมงครึ่ง นะครับป๋าแกยังไม่เช็คนะครับเพราะว่า บ่อเลอะ สวัสดีครับช่องรถไฟไทย พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ เราอยู่กันที่อาบีหนึ่ง Over pass สิบเก้า นี่เป็นทางหมู่บ้านนะครับต้องทำ overpass ให้ชาวบ้านได้ข้ามมา ทำไร่ทำสวน เอ สอง Overpass ชมได้หลายมุมนะครับท่านผู้ชม นี่ครับดินยังเละอยู่ ครับป่าแกยังไม่เช็คนะครับ ดิน เต็มบ่อ ก็พาชมวิวนะครับท่านผู้ชม เอ สอง บัตร บัตรเบนสอง ก็เช็คไปก่อนนะครับ รอ คนงานมาเคลียร์ดินออก นี่ครับบรรยากาศ เก้านาฬิกาสามสิบสี่นาที อำเภองาวลำปางบ้านนาแกนะครับบ้านนาแก ช่องรถไฟไทยภูมิใจนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมทุกวัน ลงวันละคลิปสองคลิปอัปเดต การสร้างทางรถไฟ สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ นะครับรถไฟก็วิ่งไปแนวเนี่ยนะครับ ไปสู่เมืองพะเยา ก็ทำ ช่วงยาวไปนะครับแล้วแต่หน้างานจะเข้าได้ไม่ได้ นะครับ ตรงนี้ก็เป็น เขานะครับขุดเขา เจาะเขาก็ตัด ตัดเบิร์มนะครับ ห่างจากสถานี อำเภองาวสักสองกิโลนะครับประมาณสองกิโล นะครับก็ชม นะครับก็ชมวิวแล้วก็อัปเดต หน้าฝน ครับก็จะเละประมาณนี้แหละ เดินสักหน่อยนะครับท่านผู้ชม แดดออกแล้ว ร้อนแล้วนะครับท่านผู้ชม ครับเดี๋ยวเราไป ไอ วี หนึ่งสามสี่ต่อ นี่ครับ นี่ก็เช็คไปก่อน ไปก่อนนะครับ